ใครสนใจกด game pass กดผลราคาถูกนะครับผมในเกม Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยฮะ และยังมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการร้าน Maru Shop ด้วยนะ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ โอเคโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาเริ่มซีรีส์ที่แบบว่าทุกคนนะ ถามหานะฮะเกี่ยวกับเกม King Legacy นั่นเอง วันนี้เราจะมาล่าเจ้าเป็นซีรีส์กันทุกคน คือซีรีส์นี้จะจบเมื่อไหร่ ซีรีส์นี้จะจบเมื่อพี่ได้เคียวนะฮะ พี่จะล่าเจ้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้เจ้าเกิดแล้วทุกคนเราไปตีเจ้ากันดีกว่านะอืม เราจะไปเอาเราจะล่าเจ้าจนกว่าเราจะได้เคียวทุกคน เราจะจบซีรีส์นี้ตอนที่เราได้เคียวเท่านั้น ซึ่งพี่ตีเจ้าเนี่ยประมาณร้อยกว่าตัวแล้วไม่ได้สักที เฮ้ยไม่แน่นะมันอาจจะเอ่อมันอาจจะอยากออกกล้องเพราะฉะนั้นเราจะไปตีเจ้าในการจะใช้ซีรีส์เป็นอ่าแบบเป็นของหวานแบบว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นตัวล่อนะใช้ซีรีส์เป็นตัวล่อลงคลิปเป็นตัวล่อที่จริงอยากได้เคียวนะใช่ครับผมอยากได้เคียวมากๆเลยเฮ้ยทำไมเรือมันเร็วขึ้นมันไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยเนี่ยไปไปตีเจ้ากันทุกคนเออซีรีส์นี้จะจบต่อเมื่อพี่ได้เคียวเท่านั้นนะฮะสักพักนี่ อี พี แรกนี่ได้เคียวเลยพี่จะดีใจมากๆแล้วพี่จะจบ อี พี นี้ จะจบซีรีส์นี้ด้วยแบบว่า อี พี เดียวหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับผม หรือว่าเราจะต่อถึงร้อย อี พี แล้วก็จะเดี๋ยวก็รู้อีกนะเดี๋ยวก็รู้นะเดี๋ยวก็รู้นะอืม
Day two, day three, day four.
โอ้ให้ตายสิฉันเจอมังกรอยู่ตรงนู้นน่ะแถมเขาไม่ได้ ally ฉันด้วย โอ้ my god ally สิเราอะเราอะเรา ally หน่อยสิฮัลโหล ally หน่อยนะอย่าเจอพวก toxic ไม่เอานะฮัลโหลเกินไปเป้าไปเดินทางต่อ
A few moments later.
โอเคทุกคนเรามาถึงละ โอเคไตซีเรามีมังกรหนึ่งตัวมังกรสองตัวที่ยังไม่ได้ ally รู้สึกว่าเหมือนว่าเราจะเสียค่าหัวเร็วๆนี้ ไม่จริงนะไม่จริงสามัคคีสามัคคีเข้าใจปะหนุ่มสามัคคีอ่ะฮัลโหลสามัคคีอ่ะเรามาลุ้นกันทุกคนว่าเราจะได้เคียวใน อี พี แรกหรือเปล่าพี่หวังว่าจะได้เคียวใน อี พี แรกพี่จะได้จบ อี พี แรกไปเลยนะอืมต้องได้เคียว อี พี แรกแล้วทุกคนต้องดูละจังหวะนี้เปิดไปก่อนโอ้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  my god โอ้ my god โอ้กินปากน้องช่างแรงเหลือเกินโอ้ตาฟ้าด้วยอย่ามองตากันแบบนี้สิถ้าเธอไม่แคร์นะอ้าวลืมไปอัปเดตแล้วนี่ว่ะฮิวตัวเองไม่ได้อัปเดตแล้วฮัลโหลเกินไปเป้าตีไปทุกคนตีเข้าไปจำจำเอ้ยอย่าหันมาทางนี้สิโอ้โหท่านปล่อยลูกแก้วอะไรมานะหือช่างสวยเหลือเกินสวยงามมากใจเย็นก่อนหนุ่มโอ้ดำดิ่งสู่พระสุธาเกินไปเป้าไปทางนู้นละทุกคนเขาว่ากันว่านะสีฟ้าจะได้ออมจะได้อ่ากล่องสามนะทุกคนนะเขาว่ากันว่ากล่องกล่องสามจะมากับตัวที่แบบมีสีฟ้าๆนะเออคือคิดเองเมื่อกี้นี่แหละใช่ฮะเขาว่ากันว่าเมื่อกี้นี่แหละจริงๆสีฟ้าสีเอ่อกล่องสามต้องออกแล้วล่ะสีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงินสีเอ้ยเอ้ยพลังขึ้นเต่าเอ้ยพี่โกโร่มไปอยู่ในปากเจ้าได้ยังไงวะนะฮัลโหลโอ้โหกินปากเหม็นได้เพื่อน โอเคตายสี่มันเลือดมันเหลือต่ำกว่าครึ่งเกือบเกือบครึ่งแล้วเลือดมันต่ำกว่าครึ่งแล้วใจเย็นนะยังไม่ครึ่งเลย ท่านปล่อยลูกแก้วอะไรอีกนะหึฮัลโหล คนในเซิร์ฟมีกี่คนทำไมมีตีแค่นี้หรือว่าตีกันตายเองหมดแล้วเกินไปเป้าเฮ้ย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  หันกลับมาดู damage อีกทีโอ้ให้ตายสิฉัน damage เจ็ดแสนโอ้ my god แล้วฉันกำลังจะตายนะอืม cover me cover me ฮัลโหล นี่ไงล่ะเอาเอาพลังขึ้นเต่าไปกินเอาพลังขึ้นเต่าไปกินแป๊บนึงพลังขึ้นเต่าเปิดตรงไหนวะเฮ้ยฮาคิราชันเปิดยังไงวะเฮ้ยกดตัวจีป่ะเฮ้ย ฮาคิราชันกดตัวอะไรวะ โอเคช่างมันละกันฮาคิราชันเปิดไม่เป็นโอเคครับผมฮาคิราชันพี่เปิดไม่เป็นโคตรตึงเลยวะน้อง ไอ้นั่นเป็นใครวะน่าเลือดมันต่ำกว่าสามล้านแล้วเฮ้ยเลือดมันต่ำกว่าสามล้านแล้วทุกคนสู้ๆกัน สาวาบาราจันจะตายเพราะเจ้าตัวเดียวนะ เสียงคีย์บอร์ดกูเข้ามาเอ้ยกูเข้าไมค์หรือเปล่าเนี่ยโอ้เสียงคีย์บอร์ดเข้าไมค์โอ้ my god โอ้ my god ใจเย็นก่อนหนุ่มใจเย็นก่อนหนุ่ม ใครก็ได้เป็นตัวรอดเลยดี เพื่อประเทศชาติที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นคุณเป็นตัวรอดซะ โครงการทุกโครงการจะได้เสร็จสมบูรณ์ด้วยไม่ใช่ใจเย็นก่อน โอ้ดึงเข้าคุกตลอดเลยนะกูเนี่ย เออถามว่าเอ้ยซีรีส์นี้ตอนหนึ่งมีกี่ตัวครับพี่ตีเจ้ากี่ตัว ตีตัวเดียวครับใช่ฮะตีตัวเดียวเราทำเรื่อยๆนะเออเราไปทำคลิปยาวนะแล้วอย่างตอนนี้เวลาตีตีตีสามละไปนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มี stream ต่อโอเคเปล่าโอเคนะ ตีตัวเดียวนะไม่ว่ากันนะซีรีส์หนึ่งตีตัวเดียวนะโอเคเปล่า ช่องอื่นเขาตีกันแบบว่าสองสามตัวขึ้นไปนะพี่ตีตัวเดียวพอแหละซีรีส์เนี้ยไม่ต้องไปทำอะไรเยอะฮะของมันจะมามาขึ้นมานะไม่ต้องเกี่ยวกับการตีเยอะหรอกจริงๆ ถ้ามันเกี่ยวกับการตีเยอะนะคือร้อยตัวพี่คงได้ไปแล้วฮะใช่ครับผมนะอืมโคตรตึงเลยว่ะน้องเอ้ยอย่าตายตอนที่แบบเลือดหมดเลือดหมดนะแล้วก็อย่าปลด ally ตอนที่เลือดเลือดมันหมดเอ้ยใจเย็นก่อนนุ่มไอ้นุ่ม แล้วทำไมต้องมาฆ่าตอนที่มันแบบว่าเลือดมันเหลือนิดเดียวเองอะโหลห้าแสน คนไม่ ally คนเลื้อนอย่ามีนะคนเลื้อนอะอย่ามีคนเลื้อนเด็ดขาดฮัลโหลคนเลื้อนใจเย็นคนเลื้อนอย่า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 เข้าใจเป้าอย่าอย่าเข้าใจเป้า อย่าอืมต่อยซะ ต่อย กล่องเนี้ยแหละกล่องสามกล่องสามมาแล้วทุกคนกล่องสามมาแล้วกล่องสามทุกคนกล่องสามนี่แหละกล่องสามพี่เห็นไงพี่เห็นอะพี่เปิดโปรไงพี่เห็นนะกล่องสามแล้วทุกคนนะ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้ยตายสิกล่องสามมันเปลี่ยนโมเดลนะทุกคนนะโอเคนะกล่องสามเปลี่ยนโมเดลนะครับผมนะเป็นแบบนี้โคตรตึงเลยวะเกินไปเป้ามีคนอวดเคียวกระโดดหยงหยงพ่อมึงเออะ ใจเย็นก่อนนะหนุ่มไอ้หนุ่มกระโดดเคียวเอ้ยใจเย็นก่อนนะเกินไปเป้าฮัลโหล นี่มัน tier สามครับนี่มัน tier สาม remodel ครับผมอย่านะอย่านะ tier สาม remodel ครับผมผมยอมไม่ได้ครับผมยอมไม่ได้นะเกมมูสา remodel tier สามมาแล้วนะเออ tier สาม remodel เฮ้ย อะไรกัน tier หนึ่งได้ไง tier หนึ่งมันต้องเป็นกล่องใหญ่ๆเพราะฉะนั้นตาหน้าอยากได้ tier หนึ่งเหลือเกินโอเคไปดีกว่าแม่ง tier หนึ่งรีเอ้ย tier สาม remodel นะทุกคนเมื่อกี้พี่บอกแล้วไงว่าได้ tier สามแน่นอนกล่องแบบนี้ทุกคนอยากได้แน่นอนนะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับผมเจอกันวันพรุ่งเออเจอกันใน stream เอ้ยทุยเจอกันในคลิปหน้ากูมาทำคลิปกูไม่ได้ stream เจอกันในคลิปหน้านะครับผมโอเคเจอกันครับสวัสดีครับ